คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลต่างชาติ หลังจากทีมสาวไทยเอาชนะแคนาดาสามต่อศูนย์เซต เราเลือกแปลคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาให้ท่านรับชมกันบางส่วนครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไปกันที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่า สำหรับทีมไทยมันเป็นความรู้สึกของการกระหายชัยชนะ เราอดไม่ได้ที่จะชื่นชมผู้เล่นสาวไทย ขอแสดงความยินดีจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันดูการแข่งขันทั้งหมดตลอดทั้งเกม ผิดหวังมากกับข้อผิดพลาดมากมายจากแคนาดา โดยปกติการป้องกันและการเสิร์ฟของแคนาดานั้นเหนือกว่าประเทศไทย นอกจากนั้นแคนาดายังมีการโจมตีที่ทรงพลังกว่า เพื่อทำลายการป้องกันที่ยอดเยี่ยมของคู่ต่อสู้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าไทยไม่ได้มีความโดดเด่นแค่ความเร็ว พวกเขาเห็นว่าการบล็อกของแคนาดามีระเบียบวินัยมาก พิมพิชยาและชัชชุออนจึงแก้ด้วยการตี จากวงนอกใส่บล็อกของแคนาดา หรือตีเอาทัชบล็อก รวมถึงการเสิร์ฟที่ผิดพลาดมากมายหลายแต้มของแคนาดา ก็มีส่วนในการพ่ายแพ้ ซึ่งในรายการเนชั่นลีกนี้ ทีมโปรดของฉันคือ แคนาดา โปแลนด์และญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันเชื่อว่านี่คือการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทีมไทยในเนชั่นลีก พวกเขาไม่ได้โชคดี แต่มันคือการฝึกฝนอย่างหนัก ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยมีตัวเลือกและรูปแบบการโจมตีที่หลากหลายกว่าอย่างชัดเจน นอกจากนี้การป้องกันของพวกเขายังน่าประทับใจอีกด้วย ยินดีด้วยประเทศไทย และยินดีต้อนรับสู่ฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อย่างแรกเลย แคนาดาทำผิดพลาดในการเสิร์ฟหลายครั้ง และนั่นเป็นสัญญาณเตือนของความพ่ายแพ้ ทีมไทยเหนือกว่าทุกด้านจริงๆ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า สาวไทยคือแรงบันดาลใจ หวังว่าสักวันหนึ่ง ผู้เล่นฟิลิปปินส์จะเก่งเหมือนทีมไทย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ดีใจที่ได้ชมเกมของทีมสาวไทย พวกเขาเป็นนักสู้ มีความร่าเริง และเล่นดีมาก จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ประเทศไทยได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ความสูงไม่สำคัญอีกต่อไป โดยเฉพาะตัวแทนของสาวอาเซียนในการแข่งขันระดับโลก หากประเทศไทยสามารถยืนในจุดนี้ได้ ประเทศอื่นในอาเซียนก็ต้องสามารถทำได้เช่นกัน พยายามกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยไม่ได้ดูเฉียบคมเหมือนนัดแรกของพวกเขาในตุรกี แม้ว่าจะมีคนเชียร์เต็มสนามก็ตาม ฉันคิดว่านี่คือการฝึกซ้อมสำหรับพวกเขา ที่เล่นเพียงแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และก็ยังสามารถเอาชนะได้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เหลือเชื่อมาก ราวกับว่าผู้เล่นจากประเทศไทยรู้ล่วงหน้า สาม วินาที ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทีมไทยมีสตาฟโค้ชที่ยอดเยี่ยม คอยสนับสนุนพวกเขาและสร้างความมั่นใจให้กับทีมอยู่เสมอ ฉันคิดว่าไทยญี่ปุ่นอยู่ในระดับแนวหน้าของโลก เสียใจกับแคนาดา พลังพิเศษของเขา ไม่สามารถเอาชนะไหวพริบของสาวไทยได้ จากสเปน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันรักทีมไทยและแคนาดา มันยากจริงๆสำหรับฉันที่จะเลือกเชียร์ใคร มันเป็นเกมที่สวยงามมาก มีการป้องกันที่ยอดเยี่ยม และใครก็ตามที่ใช้ความเร็วได้มากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ และการที่ไทยเคยชนะทีมจีนได้ บ่งบอกได้ว่านั่นไม่ใช่ทีมธรรมดาแล้ว ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีม ฉันรักพวกเขาทั้งสองทีมจากโปรตุเกส คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าทีมไทยเล่นได้เพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความสามารถของพวกเขา เพื่อเก็บแรงไว้สำหรับการแข่งขันบิ๊กแมตช์กับญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทีมรุ่นใหม่ของประเทศไทย เอาชนะทีมวอลเลย์บอลระดับสูงได้สำเร็จ นี่คือข้อพิสูจน์ว่าทีมไทยเป็นทีมที่คู่ควรกับการไปโอลิมปิก แปลเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และกดติดตามครับ